ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาดูกันว่าโชคชะตาของ สิบสอง ลัคนาราศีจะเป็นไปในทิศทางไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของลัคนาราศีมังกรนะครับ เรามาเริ่มทำนายกันเลยครับ การงานของลัคนาราศีมังกรในปีนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่อีกปีหนึ่งของชาวราศีมังกรเลยนะครับผม เพราะว่ามีโชคลาภนะครับผมที่เป็นโชคของเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนตลอดทั้งปีเลยนะครับผมเป็นปีที่ชาวราศีมังกรนะครับผมจะได้มีการเลื่อนตำแหน่งนะครับผมได้ทำอะไรใหม่ๆที่เป็นไปในทิศทางที่ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมในปีนี้ ดวงชะตาที่บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าคนนายคนนะครับผมก็พุ่งขึ้นมาด้วยนะครับทิศทางการเติบโตของชีวิตนะครับผมได้ก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งนะครับในปีนี้ทุกอย่างเนี่ยในเรื่องของการงานดูออกมาดีมากๆนะครับผมเรียกว่าได้ว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นปีทองของชาวราศีมังกรเลยก็ว่าได้นะครับผมจะจะติดอยู่แค่เรื่องนึงนะครับผมที่อยากจะให้ชาวราศีมังกรระวังเอาไว้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของความรักสองอย่างนี้นะครับผมชาวราศีมังกรเนี่ยจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเป็นความสำเร็จที่ถ้าหากว่าได้งานก็จะความรักก็จะไม่ค่อยเด่นแต่ถ้าจะเด่นเรื่องของความรักการงานก็จะไม่เด่นนั่นเองครับผมอ่าก็ลองพิจารณาดูครับว่าถ้าตอนนี้เราอยากได้ความสำเร็จในหน้าที่การงานครับเราอาจจะต้องโฟกัสเรื่องความรักน้อยลงนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมดูเหมือนว่าโชคชะตาของชาวมังกรในปีนี้นะครับผมจะต้องมีงานเข้ามาเนี่ยตลอดทั้งปีแน่นอนนะครับผมก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตารางน่าจะแน่นพอสมควรนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นปีที่อีกปีนึงที่บอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมแล้วก็เตรียมรอรับข่าวดีเลยครับของชาวมังกรต่อมาครับผมจะเป็นเรื่องของการเงินการงานดีการเงินก็ดีมากๆเช่นกันนะครับผมมีเรื่องของโชคลาภนะครับผมลาภลอยอ่าไปไหนมาไหนนะครับผมมักจะได้โชคได้ลาภติดตัวกลับมาเสมอเรื่องของโบนัสนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมแล้วก็การติดต่อประสานงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายอ่ากับธุรกิจต่างประเทศกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าดีมากๆมีดวงการเงินเนี่ยจะมีดวงนารีอุปถัมภ์เข้ามาด้วยฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการพูดคุยพบปะกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับผมมักจะได้โชคได้ลาภกลับมาเสมอนะครับอ่าทีนี้เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนชาวราศีมังกรในเรื่องของการเงินก็จะเป็นเรื่องของการยืมเงินนะครับผมหรือว่าการเอ่อการยืมเงินการหุ้นอ่าการหุ้นไปหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อน กับเพื่อนฝูงอ่าหรือว่ากับคนสนิทนะครับผมก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมแนะนำว่าถ้าจะมีการหุ้นกันก็ให้หุ้นลงร่วมลงทุนเนี่ยกับคนในครอบครัวหรือว่ากับแฟนอ่าแบบนั้นจะดีกว่านะครับอ่าไม่อย่างนั้นนะครับถ้าไปหุ้นกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่เราไม่ได้สนิทนะครับก็อาจจะมีการเสียเงินก้อนใหญ่ได้นะครับผมอ่าทีนี้ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความรักความรักในปีนี้นะครับผมเราจะมาเริ่มจากคนโสดก่อนต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะครับผมที่มีการ in love พอสมควรเลยนะครับผมอ่าเรียกว่าปีนี้ค่อนข้างจะหวานพอสมควรนะสำหรับชาวราศีมังกรแต่ทีนี้เนี่ยก็ในไพ่เนี่ยก็มีการขึ้นมานะครับว่าจะมีการเปลี่ยนใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรมีคนเข้าหาคุณเยอะนะครับแต่ว่าก็จะหาคนที่ถูกใจได้ยากหน่อยนะครับผมจะมีคนเข้ามาคุยเยอะแต่ว่าหาถูกใจยากก็จะทำให้มีคนเข้ามามาแล้วก็ไปไปหรือคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้นะครับผมในปีหน้าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแล้วนะครับคุณอาจจะเบื่อเขาแล้วก็อาจจะมีคนใหม่เข้ามาคุยแทนนะครับผมอ่าซึ่งพวกนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคชะตานะครับผมคนเรานะครับถ้าจะได้คบกันได้รักกันนะครับถ้าจะต้องได้มาคู่กันสุดท้ายเนี่ยก็จะได้มาคู่กันนั่นเองครับผมทีนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าใครจะได้เป็นตัวจริงของคุณนั่นเองต่อมาครับก็จะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วคนที่มีคู่แล้วนะครับในปีนี้จะพบเลยว่าแฟนของคุณมีคนเข้ามาเข้าหาเยอะนะครับผมอาจะพบว่าแฟนคุณมีเสน่ห์มากๆเวลาไปไหนนะครับก็มักจะมีคนที่ มาคุยมาพูดมาทำความรู้จักค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลแฟนของคุณให้ดีนะครับผมเรื่องพวกนี้นะครับผมถ้าเราได้แฟนดีนะครับเป็นคนที่ซื่อสัตย์ก็จะไม่มีปัญหาของเรื่องมือที่สามอ่าเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเราได้แฟนที่เป็นคนไม่ดีนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์เท่าไหร่ก็น่าจะต้องปวดหัวกับ เรียกได้ว่าเรื่องของมือที่สามค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับในปีหน้าซึ่งก็ทำให้ปีหน้านี้นะครับผมคนที่มีคู่ก็จะทำให้ต้องมีการ ตามง้อตามขอคืนดีกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นค่อนข้างจะบ่อยเลยนะครับในปีหน้านี้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยดูแลแฟนของคุณให้ดีอย่าปล่อยให้คลาดสายตาเด็ดขาดนะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพในปีหน้านี้นะครับผมชาวราศีมังกรปีหน้านะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าชาวมังกรเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักตัวเอาไว้นะครับผมพอดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์พอสมควรเลยนะครับเราจะพบเจอปัญหาสุขภาพเรื่องของน้ำหนักนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเอ่อไม่ว่าจะเป็นพวกของเบาหวานนะครับผมความดันอ่าเราก็จะเป็นพวกเรื่องของไขมันคอเลสเตอรอลสูงพวกนี้นะครับผมจะพบเจอค่อนข้างจะบ่อยเลยนะครับแล้วก็มีข่าวดีเรื่องสุขภาพของชาวราศีมังกรนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะมีลูกนะครับผมก็มีดวงที่จะมีลูกอ่าอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมอ่าก็ดีใจกับชาวมังกรที่วางแผนที่จะมีน้องด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อโชคลาภนะครับผม อืม ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าชาวราศีมังกรนะครับผมในปีหน้านี้นะครับผมก็มีโชคลาภอยู่บ้างนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ขึ้นสูงเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าจะไปเด่นในเรื่องของความรักนะครับผมอาจะมีคนเข้าหาเยอะนะครับผมซึ่งอาจจะทำให้เสียสมาธิเสียการโฟกัสในหน้าที่การงานได้นะครับอันนี้ก็ต้องจัดเวลาให้ดีๆนะครับผมการงานก็ดีมากๆความรักก็ดีมากๆเช่นกันแต่ก็ต้องระวังนะครับว่าจะเสียโฟกัสไปกับเรื่องความรักนะครับทำให้เสียการเสียงานได้อ่าปีหน้านี้นะครับผมชาวลัคนาราศีมังกรต้องทำบุญเสริมดวงเสริมโชคยังไงได้บ้างนะครับผมอ่าผมก็จะแนะนำนะครับว่าให้นะครับเตรียมพานอ่าเตรียมพานพวงมาลัยนะครับผมไปขอขมาอ่าไปขอขมาขออโหสิกรรมกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นบุพการีนะครับผมคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนะครับแล้วก็ขอขมากรรมเสร็จแล้วก็ขอให้ท่านอวยพรนะครับผมให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องแรกที่อยากให้ทำเลยนะครับเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเคลียร์กรรมเนาะอ่ากับกับบุพการีนะครับทำให้อ่าหลังจากนี้ไปนะครับผมเราก็จะสามารถทำอะไรที่จะไม่ติดขัดทำอะไรก็จะราบรื่นนะครับผมเพราะว่ากรรมของบุพการีก็เป็นกรรมที่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกๆปีเนี่ยอยากจะให้ชาวมังกรนะครับผมเอาพวงมาลัยไปขอขมากรรมไปขออโหสิกรรมกับท่านนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นการทำบุญไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับผมเช่นทำบุญกับบ้านพักคนชรานะครับผมอันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภกลับมาไม่น้อยแล้วก็จะได้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์กลับมาด้วยนะครับผมต่อมานะครับก็อยากจะแนะนำให้ชาวราศีมังกรนะครับไปทำบุญกับพระพิฆเนศนะครับผมเพราะว่าดวงของพระพิฆเนศนะครับในปีหน้าค่อนข้างจะถูกกับชาวราศีมังกรไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับและถ้าหากว่าเป็นพระพิฆเนศนะครับผมที่จะมีปรางหนึ่งนะครับที่เป็นปรางขี่สิงโตนะครับผมอ่าก็จะดีมากๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับการทำนายดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมแล้วก็มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมกิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมเฮงๆปังๆตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยครับสวัสดีครับ